วิดีโอ
บัดนี้วันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวสิริพร ศรีบุญเรือง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīparaṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสม สมยังภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัฏฐโข จตุนัง สุทธาวาสกายินะยิกานังเทเทวนัง เอตทะโหสิ อยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สห ทัสสหิ จโรกะธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันตุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติโก ปัจเจ ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภรวา ปุริโสสัมมิชิตัง วาพาหัง ปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิ ภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อคตัมหะอิมังธัมมะ สมยัง ทิกขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตะตะ ระภิกขโว สมาทหันสุง จิตตังอัตโนอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิ ลักขันติปฏิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชเชตวาปริสะปริคัง อินทขีรังโหจัต ตะมะเนชา เตจรันติ สุทธาวิมราจักขุมมตา สุทันตา สุสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูริสันตีติ อัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภูเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตะมัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตะภควันตานัง เอเตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัตตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตราหิ อาจิขิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามามิกิตยิสมี ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ นามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานัง นามามิตังสุนาสุนาถะ สาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสมีติ เอวัม พันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุษกัสมี ยัตถะภิภุมมาตถาสิตาเยสิตา คิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหะสีหาวะ สลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุทธา วิปัสสันนมนาวิลา พิญโยปัญจสเต ยัตตวา วเนกาปิระวัฏเว อโตอามัญยติสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานะนาถะภิกขโว เตจะอัตตปะมะระมะกรุง สุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อเปเกสะสตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานามัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพา ปุพพาอหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะปวัตขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานะถะภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสมิคิราหิอนุบุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิระวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโรราชาคาหิโก เวปุรัสสะนิเวสนัง พินโยนังพินโยนังตัสสะสหัสสังยักขานังปยิปุระปาสติ กุมพิโรราชาคาหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ทัตตรัตโถ ปสาสติ คันทพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทมานามหพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โทนมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันตะจะทิสังราชาวิวิรุ ระโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอภิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทมานามหพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โททมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทมานามหพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โทโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo ca saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, mātali cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, สันไนหิตวา พะลิงเสนัง ราหุพัทธมุงปาคมุง สามโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐาวีจะเตโชวายโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสสาสหเมตตากรุณายากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะ อาสมาจะ ทุเวยมา จันทันสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรัก ขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะพราหกา วสูนัง วาสโวเสโท สักโกปาคาปรินทโท ทาเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวา ชรมัคขิ สิขาริวะ อริอริธากาจโรชาจะอุมมา บุพพนิพานิสิโน อรุณาสหธรรมาจะอัตตุอจุตาจะอเนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคูวสะ วเนสิโน ทัสเสเตสทะ ทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โทโมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานาสหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิ ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปาระคา มหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน สัทเทสัสเสเต ทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวเวระ เวคนาสาสหะโอทาคะขยหาปาโมคาอาคูเทวา วิจักขณา สัทธามัตตาหารัคชา มิสกาจะยะสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสุติวายามา กันทกาจะยสัสสิโน ลัมพิตการามเสถาโชตินามาจาอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามนะวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สัทธิสาสห ปวุฒชาติมัคขีรัง โอคตินะ มะนาสวังทักเขโม คะระตังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมา พิติภะ พติ อุปปันโนอุชุมันโต พิสมากายโยยะสาสิโส ทะเสทิทาอิสลาอาคูปัจเจกาวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริ วาริโต เตจะสัพเพอภิกาตันกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหะสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะถะ ราเคนะพันธมัตถุโบสมันตาปริวาเรถะมาโว มุนจิถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินา ตระมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถา ปาวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโท อาสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะสวคิตวานะจักขุมาตโตอามันยติทัถาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนา อภิกาตันเต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง รัมโมปิ อัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามา ภยาตีตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตตาติ